สวัสดีครับทุกท่าน มีคอร์สสัมมนาออนไลน์ เดือนกุมภาพันธ์ 66 จะมานำเสนอกันนะครับสำหรับท่านที่สนใจ 7 ทิศทางสำคัญของแนวโน้มโลกในทศวรรษ 2020 เสาร์ที่ 18 กุมภาพันธ์ 66 18.30 ถึง 21.30 น. เป็นไลฟ์สด มีเพียงรอบเดียวเท่านั้นมีค่าใช้จ่าย และสำหรับท่านที่พลาด แต่ยังสนใจคอร์ส Great Reset and New Start 2020 ถึงล้างครั้งใหญ่สู่การเริ่มต้นใหม่ในทศวรรษ 2020 รอบเก็บตก เป็นไลฟ์สดมีรอบเดียวเท่านั้น เสาร์ที่ 4 มีนาคม 66 18.30 ถึง 21.30 น.สนใจสอบถามได้ที่ Line ID เสก9599 มีค่าใช้จ่าย ผู้ที่ต้องการร่วมสนับสนุนช่อง ArjarnSek 5.0 ทำได้ผ่าน 2 ช่องทางคือทางปุ่มขอบคุณ Super Thanks หรือผ่านทางบัญชีตามรูปนี้เท่านั้นนะครับ ต้องขอขอบคุณผู้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และสนับสนุนทุกท่านมาณที่นี้ ผมเป็นคนชอบศึกษาเรื่องราวเหตุการณ์สถานการณ์ทางประวัติศาสตร์นะครับ ถึงที่มาที่ไปอะไรที่เป็นแรงขับเคลื่อนของการเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็มองเห็นนะครับ3ชาติพันธมิตรนะครับหลังสงครามโลกครั้งที่2นะครับอย่างอังกฤษสหรัฐอเมริกาแล้วก็รัสเซียเนี่ยนะครับอดีตสหภาพโซเวียตนั่นเองนะสามผู้นำ Big Three นะครับในสมัยนั้นนะครับมีนายกรัฐมนตรีเชอร์ชิลของอังกฤษนะครับประธานาธิบดีรูสเวลต์ของสหรัฐอเมริกา แล้วก็ประธานาธิบดีสตาลินนะครับของรัสเซีย จากมิตรนะครับมหามิตรนั้นที่ร่วมรบในมหาสงครามโลกครั้งที่2แล้วชนะมาสุดท้ายก็กลายเป็นศัตรูกันนะจาก ที่เคยเป็นมิตรนะครับก็มาจากเรื่องของความเชื่อและอุดมการณ์ที่แตกต่าง และความต้องการอำนาจการแผ่ขยายอำนาจการครอบครองและครอบงำโลกนั่นเอง จึงทำให้แบ่งฝักแบ่งฝ่ายนะเป็นสองขั้วของมหาอำนาจโลกในต่อมานะครับหลังสงครามโลกครั้งที่2ทำให้เกิดเป็นสงครามเย็นนั่นเองในช่วงปี 1945 นะครับถึงปี 1991 ประมาณ 4 ทศวรรษนะครับของสงครามเย็น นะครับความขัดแย้งทางอุดมการณ์ความคิดอำนาจผลประโยชน์ในการแผ่ขยายต่างฝ่ายต่างที่จะต้องการมีอิทธิพลเหนือโลกใบนี้และสุดท้ายนะครับอดีตสหภาพโซเวียตก็ล่มสลายลงในปี 1991 นะครับจึงทำให้ขั้วอำนาจทางตะวันตกนะครับโดดเด่นขึ้นมาเป็นขั้วอำนาจหนึ่งเดียวและเป็นผู้กำหนดระเบียบโลกนะครับที่ชัดเจนทางเศรษฐกิจการเงินต่างๆในผลประโยชน์ต่างๆนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับถ้ามันไปในทิศทางที่ดีที่โอเคนะก็น่ายินดีแต่ปัญหามันเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าตัวเลขนะทางเศรษฐกิจการเงินที่ปรากฏออกมานะโดยเฉพาะในช่วงเกิดวิกฤตสาธารณสุขครั้งใหญ่นะในรอบศตวรรษ100 ปีนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นมาเนี่ยนะครับเมื่อสหภาพโซเวียตล่มสลายลงไปนะทำให้ขั้วอำนาจตะวันตกโดดเด่นขึ้นมานะในการออกระเบียบโลกนะทางเศรษฐกิจการเงินนะครับมีการใช้เพโตรดอลลาร์นะตั้งแต่ปี 1971 เป็นต้นมาเนี่ยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นในปัญหาเชิงโครงสร้างทางเศรษฐกิจการเงินก็คือปัญหาช่องว่างของความเหลื่อมล้ำนะครับที่ขยายมากขึ้นมากขึ้นนะครับ ก่อนเกิดวิกฤตสาธารณสุขโควิด -19 นะครับนะคนรวยที่สุดนะเรียกว่า elite ชนชั้นนำ 1% เนี่ยครอบครองความมั่งคั่งทรัพย์สินนะพอๆกับคนชั้นกลางชั้นล่างอีก 99% นะครับแต่ปัญหาหลังโควิด -19 2020 2021 2022 เนี่ยทำให้ปัญหาช่องว่างความเหลื่อมล้ำนี่ขยายตัวขึ้นแบบนี้นะครับไม่ใช่ว่ามันหดเล็กลงนะครับมันขยายตัวมากขึ้นกว่าเดิมนะครับการฟื้นตัวมันเป็นฟื้นเป็นรูปตัว K นั่นหมายถึงว่าคนรวยรวยขึ้นคนจนจนลงเพราะข้อมูลล่าสุดนะครับจาก Oxfam นะในการประชุม World Economic Forum ในปี 2023 เนี่ยพบว่าคนรวยสุด 1% นะครับมีความมั่งคั่งนะเพิ่มขึ้นในช่วงของวิกฤตสาธารณสุขเนี่ยนะสูงขึ้น6ถึง 63% ในขณะที่ลงมา 99% เนี่ยมีความมั่งคั่งเพิ่มขึ้นนะครับเพียงแค่ 37% นะช่องว่างทางความมั่งคั่งรายได้นี่ขยายมากขึ้นนะก่อนเกิดวิกฤตสาธารณสุขได้ซ้ำไปคำถามนี้ผมเลยตั้งเพื่อช่วยทุกท่านคิดนะครับว่าระเบียบโลกเดิมจากทางตะวันตกนับตั้งแต่สิ้นสุดนะครับสหภาพโซเวียตเนี่ยนะครับสงครามเย็นจบลงเนี่ย ทำไมทิศทางเศรษฐกิจการเงินช่องว่างนี้จึงโหว่กว้างขึ้นเรื่อยๆน่าสนใจนะครับ นะจึงทำให้ดูเหมือนนะครับว่ามีขั้วอำนาจเกิดใหม่นะมีอำนาจที่เกิดใหม่ผงาดขึ้นมาทางตะวันออกนะครับอย่างเช่นจีนและรัสเซียซึ่งเป็นคู่พันธมิตรกันเนี่ย นะต้องการที่จะช่วงชิงนะครับ อำนาจนะครับของการสร้างระเบียบโลกใหม่หรือไม่ นะแล้วก็นำมาซึ่งความขัดแย้งกับระเบียบอำนาจโลกเดิมทางตะวันตกนะครับอันนี้น่าสนใจ คำถามจึงถามว่านะครับถ้าโลกใบนี้นะครับ นะไม่มีนะจีนกับรัสเซียเนี่ย นะ เรียกว่าถ้าไม่ขึ้นมานะท้าชิงนะกับระเบียบโลกเดิมเนี่ยแล้วในโลกใบนี้ นะแล้วใครนะที่จะเป็นมหาอำนาจนะที่จะกล้าขึ้นมาท้าชิงกับระเบียบโลกเก่าถูกไหมฮะ ดังนั้นนะปัญหาความขัดแย้งของโลกจะไม่เกิดขึ้นเลยนะครับถ้าสองชาตินี้ยอมหมอบให้แก่ทางตะวันตกนะครับหรือถ้าไม่ยอมหมอบก็ต้องสู้กันเป็นเช่นนั้นเองนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ